จักรู ช่วงว่างๆนะครับช่วงว่างวันนี้จะมาทำตู้ปลานะครับอยู่บ้านว่างๆก็ ไม่รู้จะทำอะไรครับไปดูกันเลยครับเริ่มจากการนี้ครับเคลียร์ หินนะครับทำพื้นให้เรียบเนียนครับแหม ผมซื้อมาน้อยไปหน่อยครับเลยแบบ เหมือนคนตู้ไงไม่รู้ครับ เริ่มจะเนียนแล้วนะครับ นี่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ แล้วเรามาดูครับนี่ เราใช้ bubble นะครับ bubble ในการรองพื้นนะครับเพื่อไม่ให้มัน แตกกระจายนะครับตอนเวลาเทน้ำใส่ มาเริ่มการเติมน้ำนะครับแหมบ้านไม่มีสายยางก็ต้องยกถังมาเติมอย่างนี้ครับผม เติมจนกว่าจะเต็มครับเติมเรื่อยๆครับ แล้วเราข้ามไปตอนที่มันเต็มกันเลยดีกว่าครับ บาย เอาไปสิครับ ไปสิครับ ไป ปิ้งเต็มเรียบร้อยนะครับใช้เวลาในการเติมไป 2-3 ชั่วโมงนะครับกว่าจะเต็ม อะไรฮะเขี่ยนิดๆหน่อยๆฮะอาจจะมีแบบหลุมๆบ่อๆบ้าง ก็ถือว่าเติมแล้วสวยงามครับน้ำใสกลิ้งกลิ้งกลิ้งเลยครับ เดี๋ยวจะเริ่มเป็นการจัดเรียงครับไปรับชมกันเลย ก็จัดเรียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ถือว่าสวยงามอลังการนะครับ เรียงแบบมั่วซั่วนะครับโอ้โหนี่ฮะอย่างกับอควาเรียมน้ำใส เห็นหอยเห็น นั่นแหละครับข้างล่างอย่าพูดเยอะครับ โอ้โหสวยจริงๆใครจัดวะเนี่ยเอาต่อไปไปดูพระเอกของเราครับนี่ครับปลาอยู่ใน บ่อพร้อมต้มนะครับในหม้อพร้อมต้มนะครับ จะบ้านะ ก็ เตรียมตัวลงครับเอาออกซิเจนไปใส่ก่อน ก็ที่ปลาจะลงทั้งหมดก็มีประมาณ 5-6 ตัวนะครับเดี๋ยวเริ่มไปดูกันเลยครับ นี่ฮะ อยู่ในหม้อนะฮะ สวยงามอลัมเทครับ ครับไปชมกันเลยครับการตักปลาใส่ตู้ สวยจริงๆครับ หาแล้วฮะ เริ่มจากปลาที่หนึ่งครับเดี๋ยวมาตักยานิดนึงครับมันดิ้น นี่ลงไปแล้วครับนี่โอ้โหปลาอะไรมองไกลๆอ้อมังกรแคระ นี่ฮะ วายสวยงามโอ้ยยังว่าบ้านใหม่โอ้โหสวยงาม สวยงามจริงๆไปอีกตัวหนึ่งครับมังกรนะนี่สวยครับตัวนี้ฮะ เหลืองทองอลามนะครับเอ้ยมึงไม่ไปกูนะไม่ไปกูนะ โอ้ยเจอแล้วทางออก ไม่ยอมลงนะฮะ โอ้นี่ว่ายหากันแล้ว ก็ไม่รู้ไหนตัวผู้ตัวเมียนะฮะ แต่สีนี่สดคนละแบบไปแล้วฮะซีๆกับเหลืองๆนะครับ มาดูอีกตัวหนึ่งกันเลยนี่กำลังตักอยู่ครับแหมดิ้นจริงฮะ ยังไม่นี่มาครับ อันนี้จะเป็นปลาสอดบอลลูนนะครับถ้าผมจำไม่ผิด ลงไปแล้วโอ้โห ว่ายขึ้นไหมว่ายขึ้นไหม น้องตัวป่องกัน อีหยังวะเนี่ยที่ไหนเนี่ย นี่มาตัวนึงครับ ปลาสอดตัวส้มนะฮะไม่รู้บอลลูนหรือไม่ฮะ มันจะตัวเหมือนกันเลยฮะ เอ๊ะเพื่อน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 นี่ฮะเจอกันครับว่ายหากันแล้วดูดูดูฮะเดี๋ยวฮะ ต่อตูดมานี่ก็ปลาสอดอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้จะแบบ ผอมครับแหม นี่ลงไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่ฮะ อยู่3ตัวนะครับว่ายไปว่ายมาคงแบบมีความสุขนะฮะ และนี่คือปลานรกเฮ้ยปลาเทวดานะครับ ลงไปแล้ว สวยงามจริงๆฮะ ดู ใครทำตู้ปลาครับสวยงามมากๆสวยสุดๆครับ อันนี้จะปลาตัวนี้ครับปลาตัวนึงนี่ ปลานางฟ้าไอ้ก็ปลาเทวดาเหมือนกันเลยครับตัวสีขาวฮะ ลงไป ลงไปสิจ๊ะลงมาแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยมาเจอกันแล้ว บายด้วยกัน บายจับจองที่นะจับจองที่แล้วมาถึงตัวสุดท้ายนะครับ นี่ครับปลาส้มแม่ปลาสายน้ำผึ้งเลยครับ นี่ฮะ ลงไปเลย จุ้มจุ้ม ลงไปเรียบร้อยครับมา ไปดูดกินจุ๊บจุ๊บจอบจอบนะครับก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับตู้ปลาโอ้โห ถือง่ายมากๆการทำ ดูโอ้โหอย่างเราควาเรียมแหมสวนสยามไม่มีควาเรียมนะสวนสยาม นี่สวยงามจริงๆครับ ฝีมือนะฝีมือจริงๆ ก็เป็นไงครับสวยงามไหมครับตู้ปลา โอ้โห ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย